ป้าอ้อยนทีทอง มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อย จะพามาหาเก็บดอกแคนะคะ ที่สวนหลังบ้านเนาะ ดอกแคกำลังบานนะคะกำลังมีทั้งตูมทั้งบานนะ น่าจะเป็นเอ่อชุดแรกนะคะอันเนี้ยตั้งแต่ปลูกมาเอ่อยังไม่เคยเก็บหรือว่าอั่นยายเพิ่นเคยเก็บไปแล้วก็บ่รู้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ป้าอ้อยเพิ่งย่างผ่านมาทางนี้นะคะ <laughs> เพิ่งเห็นนะคะ เพิ่งเห็น แสดงว่ายายเลาเคยเลาคงสิเคยเอาไปเฮ็ดกินแล้วนะคะ เดี๋ยวมาย่างเบิ่งอีกทีดูว่ามีพอผัดจักจานสองจานบ่นะคะ อุ๊ยดอกนี้ตุ่มๆพอดีเลยนี่ค่ะนี่ ดอกนี้บานแล้วเนาะ ดอกไหนบานเราก็บ่เอา เราจะเก็บแต่ดอกตุ่มๆ ดอกกำลังแต่ถึงบานก็เพิ่งบานนะคะ เก็บนะคะ สรรพคุณทางยาของดอกแคมีมากมายเลยนะคะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาเว้ากันเรื่องสรรพคุณ เนี่ยนะคะ เมื่อเราเราได้ดอกแคมาแล้วนะคะ เอามาร่วมกันก็ได้อยู่นี่ นี่ดอกตุมๆน่ารักเนาะ งอๆ <laughs> ดอกแคสีขาว ก็จะเอามานั่งเด็ดนะคะ เด็ดก่อนเราค่อยไปล้างเนาะ เด็ดนะคะบ่แม่นเด็ดหรอกเราก็จะผัดทั้งดอกแหละ แต่ว่าจะเอาเกสรออกก่อนเนาะค่ะเนาะ สดๆเลยนะคะเราจะดึงเฉพาะเกสรออก สดจากต้นนี่ผัดน่าจะหวานเนาะ มาผัดนี่คงจะหวานดีนะคะ เคยกินนะคะ ผัด ผัดไอ้ดอกแค มันจะหวานอ่อมล่อมอำลำอิหยังเขาว่าเนาะ แต่ว่าเอ่อ ส่วนมากก็เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ อย่างยายนี่ คุณยายเพิ่นก็สิมักเอาไปลวกนะคะ ต้มน้ำให้เดือดร้อนร้อนนะคะ เพิ่นเอาดอกแคลวกปึ๊บเพิ่นปิดไฟ เพิ่นสิกินประมาณนั้น แต่ว่าป้าอ้อยก็เคยกินนำ นำเพิ่นก็ว่ากินประมาณนี้แซ่บ บ่มักให้มันเปื่อยเนาะค่ะเนาะ ผักดอกแคลวก ยอดก็ดีนะคะ ยอดก็ลวกได้ดี ลวกได้ก็อร่อยยอดมันน่ะ แต่ว่าดอกเนี่ย เอ่อ ถ้านอกจากลวก ลวกกินกับน้ำพริกนะคะ ลวกกินกับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกอิหยังก็ได้เบิดเนาะ ถ้าเราเอาไปนึ่งใส่ปลาก็ยิ่งแซ่บ <laughs> นึ่งใส่ปลาเนาะ หอมปลานำ นึ่งปลาอาหารอีสานบ้านบ้านเราเนาะค่ะ เอาไปนึ่ง เอาไปลวก เอาไปแกง ไปอ่อมได้เบิดเลยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ เอ่อ อยากกินผัดนะคะ คิดว่าเราเอาไปผัดดีกว่านะคะ พอเด็ดเสร็จแล้วเราไปล้างไว้นะคะ เราจะเตรียมผัดเลยบัดนี้นะคะ อันนี้กระทะนี่จะเบานะคะ มื้อนี้ป้าอ้อยเฮ็ดคนเดียว คือมือหนึ่งจับกล้องนะคะ กระทะก็จะเบาเวลาเราเอาทัพพีตะหลิว อ่า เคี่ย เอ่อ ผัดนะคะ คนไปคนมานี่แหละ กระทะจะมักลอยไปนำ <laughs> หมุนไปนำนะคะ ก็เลยบ่ค่อยถนัดปานใด บ่มีไผอยู่นะคะ ก็ถ้าตั้งนะคะ ใช้มีที่ตั้งอยู่แต่ว่ามันใกล้ความร้อนนะคะ เคยเฮ็ดแล้ว ใกล้ความร้อนเตา เอ่อ โทรศัพท์เราเครื่องกล้องเราเนี่ยก็จะร้อนมากขึ้น ก็เลยย้านอันตรายเนาะ ผัดกระเทียมนะคะให้หอม เราจะผัดน้ำมันหอยนะคะ เอามันหมูมีหมูเนี่ยรวนสุกไว้แล้วนะคะ จะมาเติมทีหลัง แต่ว่าผัดแต่น้ำมันหอยก็แซ่บแล้วนะคะ แต่พอดีมี เอ่อ เฮ็ดรายการอื่นอยู่ก็เลยมีหมูอยู่ก็เลยแบ่งไว้นะคะ รวนไว้แล้ว เนี่ยนะคะ ป้าอ้อยก็สิใช้มือ เดี๋ยวมันเลยเป็น เอ่อ กล้องจะบ่นิ่ง จะสับไปสับมาเนี่ยเห็นบ่คะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราก็จะนำผัด ผัดกระเทียมหอมแล้วเราก็จะเอาดอกแคนี่ล่ะลงไปเลยค่ะ มันจะมีน้ำในตัวนะ น้ำเบาๆอยู่แล้ว ให้มีน้ำออก น้ำดอกแคด้วยออกมาเราจะเอาแค่นั้น เราจะไม่เติมน้ำอีกนะ อืม ก็ความร้อนนะคะ ความร้อนอยู่ข้างล่างระอุแล้วเราก็จะปรุงนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไป ก็จะมี เอ่อ ใส่ผงนัวนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่ เอ่อ รสดีนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบเนาะค่ะเนาะ รสชาติธรรมดาธรรมดานี่แหละ ใส่เครื่องปรุงธรรมดานี่แหละ เหยาะซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวจะเค็มนะคะ เดี๋ยวจะเค็มไม่ต้องลงเยอะ แล้วก็ตามด้วย น้ำมันหอยนะคะ แต่ป้าอ้อยเวลาผัด อะไรก็ตามที่ว่าผัดน้ำมันหอยป้าอ้อยสิเน้นน้ำมันหอย <laughs> น้ำมันหอยก็จะ นัวๆเนาะอร่อยรสกลมกล่อม เราก็จะทำการผัด ผัดคลุกเคล้าให้เข้าเครื่อง นะคะ ดอกแคเนี่ยสิสุกง่ายเนาะ เฮาโดนความร้อนแน่เฮาก็ผัดๆก็สุกแล้วนะคะ ถ้าผู้ใดชอบ แบบห่ามๆก็บ่ต้องผัดโดน ถ้าชอบนุ่มๆนิ่มๆเคี้ยวง่ายก็ผัดโดนแน่จักหน่อยมันก็จะ อ่อนนุ่มนะคะเคี้ยวง่ายนะคะ จริงๆแค่นี้ก็สุกแล้วเนี่ยมันก็จะมีน้ำของของ ดอกแคน่ะออก มานิดหน่อยนะ ป้าอ้อยก็บ่ชอบใส่ น้ำหลาย จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ ไม่ต้องสุกมาก แต่ว่าก็เผื่อ <laughs> เผื่อว่าเออยายเพิ่นกินนำเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ แขวดีฟันดีกว่าเฮาพุ่นเดะล่ะคุณยายก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเสร็จแล้วผัด ดอกแคผัดน้ำมันหอยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมคลิป สวัสดีค่ะ